สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีสำหรับวันหยุดวันเสาร์สำหรับใครทุกๆคนที่ได้หยุดนะจ๊ะอ่ะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าเราสองสามสี่คนไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนของใคร หรือใครเข้ามาซ้อนกับคุณก็ตามนะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรในอนาคตเส้นทางความรักที่มิอาจเลือกได้ นะจ๊ะอ่ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุณจะไปซ้อนเขาหรือเขาจะมาซ้อนคุณหรือต่างคนต่างมีแล้วมาซ้อนกันก็ตาม ขอดูพลังงานหลักของน้ำก่อนว่าชีวิต ของคุณ main energy หลักของคุณเป็นเช่นไรนะจ๊ะณตอนนี้ แล้วค่อยไปดูเขาแล้วค่อยไปดูความสัมพันธ์ในอนาคตจ้ะ น้ำได้แก่ กรกฎมีนพิจิกค่ะ The Fool การเริ่มต้นใหม่ Four of Wands พักนี้ดูดวงแล้ว แล้วเห็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะแยกย้าย แยกย้ายกันเป็นแถวเลยนะ การเบรกพรากการหยุดนิ่ง การต้องทนอยู่กับสถานการณ์ใดๆก็ตาม อ่ะ ไพ่ของคุณ main energy หลักเลยนะจ๊ะ เป็นความรู้สึกของคุณที่ มันมันจะต้องต่อสู้อะ ไพ่ของการต่อสู้ ไพ่ของความรู้สึกที่มันมีปัญหาถาถมเข้ามานะจ๊ะ มันอาจจะมีเรื่องไม่พอใจ เกิดความเคลือบแคลงสงสัยตกอยู่ในบรรยากาศของความคลุมคลุมเครือเครือเบื่อเบื่ออยากอยาก ความรู้สึกลึกๆแล้วไม่มั่นคงนักค่ะ อืม จะเลิกก็ใช่ จะอยู่ไปก็ไร้สุข จิตใจเหมือนถูกพันธนาการ บางคนอาจจะอยากเดินออกไปจากความรู้สึกนี้ บางทีพันธนาการที่อยู่ในใจ การเดินออกไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีการมีเกณฑ์ของการเริ่มต้น บางคนมีเกณฑ์ของการย้ายถิ่นฐานย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน ย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะของความรู้สึกที่มัน จิตใจที่มีพันธนาการบางพันธนาการที่ไม่อาจตัดไปได้ พยายามออก พยายามตัด พยายามลืมเลือน พยายามปล่อยให้เวลามันค่อยๆยิวตัวเอง มันมีความห่างไกลกับใครสักคน ความห่างไกลทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่หนักมาก มีใครบางคนพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปหรือเปล่า มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องห่างกันหรือเจอความสัมพันธ์ที่ คนรักคุณต้องอยู่ไกลห่าง สักพักใหญ่ๆ แล้วมันเป็นทุกข์อยู่ตรงนี้ค่ะ ความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนะ ความรู้สึกที่ไม่สุขใจสักเท่าไหร่มีคนพยายามเรกคุณเองหรือตัวเขาเองพยายามที่จะ ออกไปจากความรู้สึกความสัมพันธ์นี้นะนะ ขอดูสิ ความกังวลใจ เขาล่ะ เขาคนนั้นของคุณล่ะ The Lover นั่นไง เป็นไพ่ของรัก ไพ่ของผลประโยชน์ ไพ่ของการงาน ความรักของคุณมีทั้งผลประโยชน์ มีทั้งการงานมาเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะมาด้วยความรู้สึกของคนที่ support กันอยู่ support ใจ support เงิน support ฐานะ support อะไรกันอยู่คะ ประโยชน์ คุณสองคนมีประโยชน์อะไรต่อกัน ไพ่มองถึงความสัมพันธ์ที่เริ่มมองถึงทิศทางในความสัมพันธ์ที่แตกต่างค่ะ อาจจะใช้คำพูดที่รุนแรง ใช้ยาแรงคุยกันนะ แต่มันก็ยังมีใครบางคนในที่นี้เนี่ย ที่จะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ อีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งต้องจำยอม จำใจ จำทน แล้วก็รอคอย คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้กับสถานการณ์นี้นัก คนที่จะทำอะไรคือเขา คนที่ คนที่ตัดสินใจคือเขา คนที่เลือกคือเขาหรือเปล่า เขาเลือกตัดสินใจได้ เขาเลือกทำอะไรได้ เขามีพลังในการที่จะเลือกเองได้ เออ เหมือนเขาถือไพ่เหนือกว่า อารมณ์เนี่ย ความรักนี้ถูกเลือกแล้วหรือยัง ยังไม่ได้ถูกเลือกค่ะ เป็นความรักที่เป็นพันธนาการ เป็นพรหมลิขิต แต่ไม่ได้ถูกเลือก มัน มันรู้สึกตั้งแต่แรกแล้ว มันเศร้าตั้งแต่แรกแล้ว อ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตคะ สามดาบค่ะ มีความเจ็บนะสิ สามดาบ มีความเจ็บใครคนหนึ่งพยายามที่จะดึงคนสองคน มีโลกสองใบไว้ในมือ ใช่ มีโลกสองใบไว้ในมือ และไม่เลือกที่จะทำอะไร บางทีเขาก็ไม่เลือกที่จะแคร์ใจเรา ไม่เลือกที่จะ support ใจเรา เลือกที่จะทำอะไรก็ตามที่ใจเขาต้องการ ความรักที่มีไม่เท่ากัน มันเป็นความรู้สึกของความเจ็บปวดอยู่นะ แต่มีคนฉลาดที่อยากประคองความสัมพันธ์นั้นไว้ทั้งสองคนนะจ๊ะ มันก็ประคองได้ไหม ดูเหมือนการประคองนั้นก็พยายามประคองอย่างสุดฤทธิ์แหละ ประคองได้ไหมล่ะ มันก็มีคำพูดคำจา หรือมีมีความรู้สึกที่ต้องการเอาชนะค้าคานกัน เอ่อ ชนะกัน ทะเลาะกันไปก็ไม่อาจชนะกันได้หรอก มีแต่เรื่องบานปลายค่ะ ถ้าคุณสองคนมีทิฏฐิในใจ ก็มีแต่เรื่องบานปลาย มันไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น อืม พูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันค่ะ อืม พูดอะไรก็เป็นการทำร้ายกันเสียเปล่าๆ อ่ะ เขารักคุณจริงไหมอ่ะ เขารักคุณจริงไหมคะ Queen of Swords เลย คนที่คุณรักเขาอาจจะเป็นคนที่มีความคิดเยอะ รักคุณจริงไหม The Tower ค่ะ Two of Cups ว้าว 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 รักของเขาอยู่ด้วยเหตุผลค่ะ ใช่ ถามว่ารักไหม รัก แต่รักแบบมีเหตุมีผลไม่ได้รักแบบตามใจ รักอยู่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง ความรักที่ต้องใช้ ต้องใช้ความตรงไปตรงมา ความรักที่ต้องใช้ความเป็นจริง ที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ เขารักคุณไหมเหรอ จริงๆความรักคุณของคุณตรงเนี้ย มันมองแล้วอ่ะ มันถ้าถ้าถ้าถามนะ เขาพอใจ เขามีเรามีใจที่ตรงกัน เรามีความรู้สึกดีๆต่อกัน เราชอบกัน เรารักกันไหม มันคงไม่ได้เป็นความรักที่เป็นความรักจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันมีใครในที่เนี้ย ก็รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้ มันไม่ได้พัฒนา มันมันรู้ตั้งแต่แรกแล้ว เขารักเราจริงๆไหม เขาชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่คุยกันแล้ว ตั้งแต่คอมมิตกันแล้ว รักนี้ใครบางคนควบคุมค่ะ รักไหมรักไปรักไปด้วยเหตุและผล รักต้องมีสติประมาณอย่างนั้น เขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหม คือเขาเป็นคนเลือกได้นะ พูดตรงๆนะ เขามีตัวเลือก และเขาเลือกเลือกได้ เขามีความลับด้วย เขาเป็นคนมีเสน่ห์รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย เขาเลือกที่จะทำอะไรไหม เขาไม่เลือกที่จะทำอะไร แต่เขาเลือกที่จะเก็บเราไว้เป็นเงามืด เขาไม่เลือกที่จะอธิบายอะไรมากมายแล้วแหละ เขาอาจจะคิดว่าตัวเขาเองค่อนข้างจะ perfect ค่อนข้างจะมีดี ค่อนข้างจะมีตัวเลือกได้ เขาเท่านั้นที่เป็นฝ่ายเลือกหรือเปล่า หรือใครเป็นคน control มันมีความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยินยอมพร้อมใจให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำการใดๆก็ตาม ถ้าเราผิดหวังและเสียใจ อารมณ์นี้ อืม แล้ว อืม มองถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความสบายอกสบายใจทั้งคู่หรอกนะ เออ มันบ่ามันมันผิดใจ มันหมางใจ เข้าใจผิด เข้าใจถูก ใช้คำพูด หรือ หรือใช้ยาแรงต่อกันอ่ะ อืม อำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เรา อืม อ่ะ แล้วเราจะออกจากความ ถ้าเราเลือกออกมาล่ะได้ไหม เราเลือกออกมาได้ไหม ไม่ได้นะสิ คุณเสียใจเกินกว่าที่จะเดินออกมา คุณเสียใจ คุณอยากเก็บเขาไว้ ถ้าเราเลือกที่จะเดินออกมา มันก็ต้องย้อนกลับไปอยู่ดีกลับไปกี่ครั้งแล้ววะ มันจะมีการวนไปวนวนวนเวียนเวียนอยู่ในชีวิต พอมีเรื่องอะไรขึ้นมากระตุ้นอารมณ์ กระตุ้นความรู้สึกก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาบาดอกบาดใจใช้คำพูดที่รุนแรง พอหายเหนื่อยหายล้า หายพอมีกำลังใจขึ้นมา เราก็กลับมาคุยกันใหม่ เป็นการวนอยู่อย่างนี้ค่ะ ยังเป็นไพ่ของการวนเวียน จะรักก็ใช่ที่ จะเลิกก็ใช่ที่ มันอยู่ในห้วง ห้วงแห่งความทุกข์ ทั้งคู่ ไปก็ยาก อยู่ก็ยาก ตัดใจไม่ได้ มันไม่รู้จะไปทางไหนอะ บอกตรงๆเลยนะ ไพ่ของคุณเนี่ย มันเกิดอาการของการคืนก็ไม่เข้า คายก็ไม่ออก สุขก็ไม่ใช่ ทุกข์ก็ไม่เชิง มันอยู่ในอาการละลักลั่นยังไงก็ไม่รู้ เออ แล้วมันจะจบลงไหม ตรงไหนเนี่ย มันจะจบลงตรงไหนเนี่ย มันลักลั่นแบบเนี้ย จบลงที่ทุกครั้ง เราก็ยังบอกว่าเรารักกันและมีใจให้แก่กัน เราก็ยังเคียงข้างเคียงคู่กัน แล้วทะเลาะกันทำไมถ้าเป็นแบบนั้น ยังต้องการกันและกันอยู่ ยังปรารถนาที่จะมีใจให้แก่กันทั้งคู่ แล้วทะเลาะกันทำไม ทะเลาะกันเพราะความไม่ได้ดั่งใจ ทะเลาะกันเพราะความรู้สึกว่า เราเราต้องมาทนอยู่กับสถานการณ์ อย่างนี้ อืม คนที่ตัดสินใจน่าจะเป็นคุณนั่นแหละ คุณจะตัดสินใจอะไรได้ไหม คุณจะเลือกอะไรได้ไหม แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แล้วฉันเลือกไม่ไปได้หรือเปล่า มันเลือกไม่ได้หรอก เขาคนนั้นก็ยังไปอยู่กับคนเก่าของเขา และคุณคนนี้ก็ยังกลับไปหาเขาคนนั้น จริงๆ ความสัมพันธ์ที่ซ้อนแล้วซ้อนอีก ผูกพันแล้วผูกพันอีก ตัดใจแล้วตัดใจอีก แบบนี้ ถ้าไม่เลือกตัดสินใจยังมองถึงความหวงแหน มองถึงความอาลัยอาวรณ์ ก็คงจะต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ